คดีปริศนา บทที่ 5 ชั้นใต้ดิน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอึดอัดในห้องทำงานของกวิน กวินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพลางถอนหายใจเบาๆ เมื่อเห็นชื่อเพื่อนเก่าหมวดสุนทรปรากฏที่หน้าจอ ว่าไงหมวด มีอะไรหรือ ขณะที่หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย สุนทรโทรมาหาเขาในเวลานี้ไม่มีทางเป็นเรื่องดีแน่
มีเรื่องแปลกๆน่ะ
สุนทรพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
มีคนแจ้งว่าได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากชั้นใต้ดิน ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงเด็กหรือเสียงผู้หญิง แต่ดูเหมือนมันมีอะไรที่แปลกๆนะ นายอยากไปด้วยไหมล่ะ
ด้วยสัญชาตญาณของอดีตตำรวจผู้ช่ำชอง กวินรู้ว่าคดีนี้อาจเกี่ยวพันกับคดีที่เขาสืบอยู่ ได้ เจอกันที่นั่น ฉันจะไปด้วย กวินตอบ เมื่อกวินมาถึงบ้านที่สุนทรพูดถึง บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ที่ชานเมือง มันดูเงียบสงบผิดปกติ แสงไฟจากถนนสาดส่องให้เห็นเงาหลังๆของตัวบ้าน สุนทรมาถึงที่ประตูทางเข้า พบกับทีมตำรวจอีก2คนที่มาถึงก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสำรวจพื้นที่ไปก่อนหน้านี้แล้ว เราเพิ่งสำรวจชั้นบนและก็ชั้นหนึ่งไปนะครับ ยังไม่พบอะไรผิดปกติเลย แต่เรายังไม่ทันสำรวจชั้นใต้ดินนะครับ พวกคุณมาถึงพอดีเลย โอเค ไปกันเถอะ กวินพยักหน้า เขาหยิบไฟฉายขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมกับความมืดในชั้นใต้ดิน กวินและสุนทรเดินลงบันไดที่นำไปสู่ชั้นใต้ดิน ความมืดรอบตัวทำให้เขารู้สึกกังวลเล็กน้อย เสียงหายใจเบาๆของพวกเขากลับดังก้องในความเงียบ ความชื้นและกลิ่นเหม็นอับคละคลุ้งไปในอากาศ กวินสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของบรรยากาศภายในชั้นใต้ดินได้ในทันที สุนทรพยายามเปิดสวิตช์ไฟชั้นใต้ดินที่อยู่บริเวณบันได แต่มันไม่มีท่าทีที่จะติดเลย กวินจึงเปิดไฟฉายสาดส่องไปทั่วพื้นที่ ก่อนจะเริ่มเดินสำรวจอย่างช้าๆ พวกเขาเดินมาถึงกลางชั้นใต้ดิน เสียงที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มันมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด พวกเขาพยายามสาดส่องแสงไฟจากไฟฉายของเขาไปมา แต่ก็ไม่พบ เสียงกระเสาเบาๆที่ฟังดูคล้ายเสียงแมวเพอ แต่มันฟังดูน่าขนลุกมากกว่า พวกเขาไม่สามารถจับทิศทางของต้นเสียงได้ ทันใดนั้นเองก็มีบางอย่างพุ่งผ่านแสงไฟฉายของกวินไปอย่างรวดเร็ว กวินพยายามกวาดแสงไฟฉายตามร่างนั้นแต่ไม่ทัน เขาเห็นเพียงว่าร่างนั้นดูคล้ายเด็กทารกตัวเล็กๆ กวินยังรู้สึกถึงลมหายใจแปลกๆ ก่อนที่จะมีบางสิ่งพุ่งโจมตีเขาอย่างรวดเร็ว ระวัง กวินตะโกนแต่ไม่ทันที่จะได้เตือนเพื่อนจบคมเขี้ยวแหลมของสัตว์ประหลาดนั่นก็งับเข้าที่แขนของสุนทรเสียงกัดดังชัดเจนสุนทรร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะทรุดตัวลงพื้น ร่างของเขาดูเหมือนจะหมดเรี่ยวแรงในไม่กี่วินาที กวินพยายามยกไฟฉายส่องตามร่างสัตว์ประหลาดนั้นแต่สิ่งนั้นก็เคลื่อนไหวรวดเร็วจนตามแทบไม่ทัน มันคืบคลานไปยังผนังห้องก่อนที่จะมุ่งหน้าหลบหนีไปทางหน้าต่างชั้นใต้ดินที่เปิดอ้าค้างไว้ กวินวิ่งเข้าไปช่วยสุนทรขณะที่พยายามตั้งสติของตัวเองจากความตื่นเต้นที่ได้เผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเมื่อคู่ เขาให้เจ้าหน้าที่สองคนที่มาถึงก่อนนั้นพาสุนทรไปที่โรงพยาบาล ก่อนจะกลับลงมาชั้นใต้ดินเพื่อสำรวจอีกครั้ง หลังจากสำรวจชั้นใต้ดินอยู่พักหนึ่งกวินพบซากสัตว์โครงกระดูกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไก่เป็ดแมวสุนัข กองอยู่ที่มุมห้องมุมหนึ่ง มันน่าจะเป็นอาหารของเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นแน่ เขามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ก่อนจะเดินสำรวจใกล้หน้าต่าง เขาเห็นรอยเมือกเหนียวอยู่ที่บนกรอบหน้าต่างบ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวของมัน รอยมือขนาดเล็กราวกับมือของเด็กทารกปรากฏชัดเจนอยู่ที่ขอบหน้าต่างนั้น กวินเงยหน้ามองความมืดที่รายล้อมรอบตัวเขา ภาพสัตว์ประหลาดตัวนั้นยังคงติดตา เสียงหายใจคล้ายแมวเพลอของมันยังดังก้องอยู่ในหูของเขาราวกับจะไม่มีวันลืม